สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ตื่นแต่เช้าครับ พาพี่น้องมา มายามเบ็ดครับ หลังจากเมื่อคืนเมื่อคืนผมมาใส่ไว้เมื่อคืนได้หลายโตอยู่ครับพี่น้องแต่บ่ได้บ่ได้ถือกล้องมาถ่ายครับ มื้อนี้เลยมาออกมายามแต่เช้าลองเบิ่งครับ เลาะๆบ้านนี่แหละครับ บ่ได้ไปไสไกล ไปพี่น้องลองเบิ่งครับ ครับ คันหมอบอยู่ครับพี่น้อง มีบ่น้อ เอ้ามีอยู่ครับมีอยู่
ลูกสาวคนโตของผมเคยไปร่ำเรียนอยู่ที่แดนอาทิตย์อุทัยนานปีกว่า แถมยังช่างกินอีกด้วย <laughs> เวลาไปเยี่ยมลูกที่โตเกียวผมจึงได้มีโอกาสเข้าร้านอาหารในกลุ่มเล็กๆซึ่งเจ้าของร้าน ซึ่งที่นั้นเป็นร้าน เจ้าของร้านจัด เองขายเองคนเดียวถ้าไม่ใช่คนแถวนั้นจะไม่ทราบเลยว่ามีร้านดีๆซ่อนตัวอยู่ด้วยเสน่ห์ของร้านญี่ปุ่นแบบนี้ในกรุงเทพแบบนี้ในกรุงเทพก็มีเช่นกันเจ้าของร้านเป็นคน
เรียบร้อยครับ ไปตีเหยื่อปลอมมันบ่ค่อยกินนะครับพี่น้องช่วงนี้ ก็เลยมาหาปักเบ็ด อยู่บ้านผมบ่บ่ค่อย บ่ค่อยมีคนกินปลาครับ กินได้ มื้อสองมื้อก็เบื่อแล้วครับ เอาได้อยู่ตัวนี้ครับเห็นคันหมอบๆ โอ้ยพัน เบ็ดเด้อ ได้แล้วครับ ได้แล้วส่วนมากมีแต่ใส่แบบนี้แหละครับ บ่ใหญ่ปานใดฮือฮือผมเพิ่งใส่บุนี่ เพิ่งใส่มือมือว่านครับมือว่านเป็น มือแรก ใส่มือว่านเนี่ยมือแรงแล้วก็ คำคำผมมา มายางเลาะเบิงได้ไปหลายตัวอยู่ครับ แต่บ่ได้ถือกล้องมา เดี๋ยว ยามเสร็จแล้วค่อยไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับรวมๆเบิ่งว่าได้หลายตัวปานใด ครีมผมไปใส่นอกบ้าน เอาแล้ว ถิ่มครีมไปใส่บ่พี่น้อง ลืมวางครีมไปใส่พุ่น ได้แล้วครับ ได้แล้วก็สิปักไว้ต่อนะครับพี่น้อง นี่ครับ ช่วงหัวค่ำกับมาย่างหา จับไว้ เหยื่อมัน เหยื่อเขียดครับพี่น้อง บ่อยเบิ่งตอนเกี่ยวเด้อ ใส่มันเก้านี่ครับพี่น้อง ฟังนี่หลังสุดท้ายแหละครับ ได้บ่ได้บ่ มื้อคืนฝนบ่ตกครับคันฝนตกนี่โอ้ย่างบ่ได้ครับพี่น้องย่างยากขนาด โอ้ย เหงื่อหมดครับพี่น้อง ไปครับฟังนี่หลังสุดท้าย บ่ติดครับเปลี่ยนเหยื่อใหม่ละ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งพุ่นฝั่งท้ายสวนทั้งพุ่นครับ นี่ครับ ไปทางนี้แหละครับ ผมปักไว้ สิบกว่าหลัง ลองพยายามมันครับพี่น้อง ยามเสร็จแล้วครับพี่น้อง ฟังนี่บ่ค่อยกินครับส่วนมาก หลุดครับมันมันหกพี่น้องมันไปพันครับกินแล้วมันไปพันหลุด เดี๋ยวเอาไปร่วมกับพวกอยู่บ้านครับ ร่วมกับพวกมื้อคืนนี่ ลองเบิ่งว่าสิได้หลายปานใดครับ ครับพี่น้อง นี่แหละครับปลาที่ได้มา มื้อคืนนี่กับมื้อมื้อเช้านี่ครับ ไปปักมือมือว่านนี่ตอนแลงแล้วก็ไปยาม แล้วก็กลับไปยามพาพี่น้องไปยามมามื้อเช้านะครับ ลองเบิ่งครับว่าสิได้หลายปานใด พอได้เฮ็ดปลาเค็มไปฝากผู้เฒ่าครับพี่น้อง เตยกะมังอ่ะ ให้ลูกสาวเอากะละมังมาใส่กันครับ นี่ครับพี่น้อง นี่จะใส่ ใส่นี่แหล้วบ่ใหญ่ปานใด ได้สองถุงพี่น้องรวม มื้อวานยามมื้อแลงกับมื้อเช้านี่ครับ ลองเอาไปเทเบิ่งพี่น้อง มีไกลๆน้ำกันครับ มาถ่ายนี่ นะครับเอามาเทไก่ๆน้ำเนี่ยลองมึงครับ นี่เมื่อคืนกับมื้อเช้ารวมกันพี่น้อง อุ้ย อย่าอย่าอย่า เดี๋ยวพ่อตัดเอง เห็นชัดไหม นี่แหละครับพี่น้อง ปักมือคืนกับมือเต่านี่ครับ ครับพอได้เฮ็ดปลาเค็มพี่น้อง มันๆครับ